สวัสดีครับผมป้าน PNC นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในหัวข้อเรื่องรถที่มี ABS และไม่มี ABS อะไรดีกว่ากันนะครับ หรือว่าเราควรจะเข้าใจว่ามันช่วยอะไร อันนี้เราจะมาพูดนะครับ ก่อนอื่นผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ศึกษาอ่าผมศึกษาข้อมูลมา แต่ว่าผมไม่ได้เอาข้อมูลเชิงวิชาการมาพูดนะครับ อาจจะไม่มีศัพท์ทางเทคนิคอะไรมาก อาจจะไม่ได้พูดเป็นทางการเกิน เรามาพูดทางด้านความรู้สึกในการใช้งานเนาะว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ขออภัยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีเสียงลมแทรก มีเสียงอ่าสิ่งก่อสร้าง มันแทรกเข้ามา พอดีผมไม่ได้เอาไมค์ไวเลสมานะครับ อันนี้ต้องขออภัยก่อนเลย โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลย รถที่มี ABS และไม่มี ABS เป็นยังไง เรามาเข้าใจกันก่อนว่า ABS คืออะไรนะครับ ABS นี่คือ Assist Brake Stop นะครับ ก็คือภาษาไทยก็คือการล้อล็อกนั่นแหละครับ ไม่ไม่ได้แบบต้องแปลอะไรยากเลย ก็คือการล้อล็อกก็ เอางี้ ทุกคันเนี่ยจะมีตัวนี้นะฮะ เซนเซอร์ มันก็จะเป็นซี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 อย่างนี้เนี่ย บางคนสงสัยเอ้ยมีไว้ทำไมนะฮะ ก็แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวทำงานคือตัวจับเซนเซอร์นะครับ เป็นตัวอ่าเซนเซอร์ ABS นั่นแหละ โอเคนะ ก็ในกรณีที่มันจะทำงานก็คือ รถเนี่ยกำลังวิ่งใช่ไหมครับ แล้วล้อหน้าล้อหลังเนี่ย ถ้าหมุนไม่เท่ากันเนี่ยคือการเบรกอะเบรกแรงๆแล้วล้อล็อกอะมันก็จะมีการจับคลายจับคลายจับคลายครับ คือการการล้อล็อกปุ๊บสไลด์ยาวแล้วจะอาจมีอาการล้มพับได้นะครับ อันนี้คือการป้องกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามาด้วยความเร็วสูงจริง ๆ เราไม่นับความเร็วแบบสี่สิบ ห้าสิบนะ ถ้ามาด้วยความเร็วสูงๆจริงๆนะครับ ก็จะช่วยย่นระยะในการเบรกได้มากขึ้นและดีขึ้นนะครับ ถามว่าควรจะมีไหมสำหรับรถรุ่นเล็กๆเนี่ย อย่างเช่นร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบเนี่ย ถามว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เพราะรถพวกนี้มันไม่ได้ทำเป็นเป็นรถที่จะทำความเร็วอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็มันก็ถ้าไม่เอาไปแต่งอะนะ เออถ้าไม่ได้ขับเร็วกันจริงๆอะแล้วก็มันจะเพิ่มไปเพิ่มแบบพวกราคาของรถมันจะมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ ส่วนรถที่ไม่มีเนี่ย ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ฝีมือ แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็สติในการเบรกรถกระทันหันนะครับ เพราะว่ารถนี่ถ้าเราเบรกกำเลยเนี่ย พอเกิดเหตุการณ์ล้อล็อกปุ๊บ มันมีโอกาสที่จะพลิกคว่ำหรือสไลด์แบะได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติมากของแบบล้อพอมันล็อกแล้วไงมันก็มีอาการแบบเหินได้อะเออเข้าใจปะแต่ถ้ามันยังพอหมุนไปต่อเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะ safe เอ่อ save save จังหวะในการเบรกได้มากกว่านะครับ เออก็ข้อผิด แต่พูดตรงๆนะครับ ผมเท่าที่เคยขับรถมา ที่มันมีเอกเบรก ABS และไม่มีเบรก ABS นะครับ ก็คืออ่ารุ่นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวเนี้ยที่เป็น สามร้อย เอางี้ก่อน ผมได้ใช้และไม่ได้ใช้นะครับ ได้ใช้ก็คือยังไงครับ ได้ใช้ก็คือเอ่อตอนที่ขับรถแล้วเกิดเหตุกระทันหันเนี่ย รถตัดหน้านะครับ คือเรามาเลนขวาเราต้องการจะแซงแล้วเขาเบี่ยงตัดหน้าเรากระทันหันเนี่ย ผมก็กำเบรก แต่พอดีผมไม่รู้สิจังหวะนั้นนะผมไปเหยียบเบรกหลังมากกว่าเบรกหน้านะครับ ก็เลยได้ใช้ ABS นั่นแหละครั้งแรกเลย น่าจะเป็นครั้งเดียวนะที่ยังได้ใช้อยู่ตอนนี้ ก็อาการเป็นยังไงเหรอ ก็ความรู้สึกก็คือแบบรู้สึกได้ว่ามันสั่นนะแบบมันสั่นตึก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 อารมณ์เหมือนมันมันเด้งสู้ตีนเราอ่ะ อ่า แต่มันก็ค่อนข้างที่จะแบบทำให้รถนิ่งนะครับ แล้วมันมันไม่ได้แปลว่าทำให้รถเราแบบสะบัดเป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับ ในการกลับกันนะฮะ กับรถ จี เอส เอ็กซ์ ที่ผมไม่มี ABS นะ ตอนที่ผมเบรกเนี่ย ผมบอกเลยว่า พอล้อล็อกนะครับ ตูดเนี่ยเป๋อย่างนี้เลยนะฮะ ตูดรถมันจะเป๋อย่างนี้เลยนะกับ เอ็น เอส อาร์ ก็มีอ่ะผมมีคลิปด้วย ผมมีคลิปด้วยของ เอ็น เอส อาร์ เออคือรถเป๋เป็ดอย่างนี้เลยนะฮะ นั่นแหละครับ คืออาการที่พอล้อล็อกแล้วมันล็อกไปเลยอะรถมันจะเสียอาการครับ คือมันจะค่อนข้างจะอันตรายนะครับสำหรับคนที่แบบ ไม่มีประสบการณ์ด้วย เอยแล้วก็ใช้ความเร็วที่เกินเกินตัวรถที่มันจะแบบควบคุมได้นั่นคือความอันตรายมากๆ อันนี้สำหรับผมนะ อยากให้รถทุกรุ่นนะ มี ABS เป็นพื้นฐานเลย ควรจะมีเป็นพื้นฐานเลยเมืองนอกเนี่ยมีหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะซีเรียสเลยเมืองนอกแต่ว่าด้วยความที่เมืองไทยเขาอาจจะติดเรื่องราคาที่จะทำให้มันเพิ่มขึ้นในส่วนต่างตรงนี้ หรืออาจจะมองว่าไม่คุ้มอะไรเงี้ยในการนำมาใส่รถเล็ก แต่ผมมองว่านะครับ จะรถเล็กรถใหญ่อะควรจะมีเลย เพราะว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆ แล้วมันได้ใช้เนี่ย มันช่วย save ชีวิตเราได้ ช่วย save แบบ save เงินเราได้เลยนะ ถ้ารถไม่ล้มรถไม่พังคนไม่เป็นไร มันก็ save เราได้ไปหลายอย่างนะครับ แต่ทางที่ดีก็คือ ขับให้พอดีกับทักษะขับให้พอดีกับสมรรถนะของรถนะ ไม่ใช่ว่าเกินตัว เพราะว่าไอ้คันนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าเบรกมันดี เบรกมันดีอยู่แล้ว ซึ่งแบบมันไม่เคยได้กำสุดสักทีอ่ะเออเข้าใจปะแต่มันค่อนข้างที่จะกำลึกอ่ะมันเคยกำแต่ว่าไม่เคยไม่เคยติด ABS ด้านหน้า ไม่เคยทำงานเลย เพราะว่าด้วยความที่ผมขับรถไม่ได้เร็วมากเกินไป แล้วก็รู้จังหวะว่าแบบเออตรงไหนมันโล่งควรจะขับเร็วได้ตรงไหนที่แบบเราไม่ควรเราก็จะเราก็จะไม่ขับเร็ว จริงๆอ่ะถามว่ามันดีไหมมันดีกว่าแน่นอนครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยก็ ลองได้นะ คือไปยืมรถเพื่อนแบบลองกำกึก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 เลย อันนี้ลองได้จริงๆครับ เพราะมันมันดีกว่าจริงๆ เอาง่ายๆว่ารถมันไม่จะไม่เป๋อะเวลาเราเบรกหลังจนสุดเลยนะ เอาแค่เบรกหลังก็ได้ ถ้ารถไม่มีอ่ะท้ายปัดแน่นอน แต่ถ้ารถมีอ่ะรถมันจะอยู่ในอาการตรง อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ นี่ที่ที่แบบ พูดกันตามตรงนะ เออมันเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ก่อนผมก็เข้าใจว่า เอ บี เอส เนี่ยมันจะทำให้รถเราแบบเบรกไม่ดี แล้วจะทำให้เราไม่ถนัดเราอะไรเงี้ย เพราะช่วงแรกแรกๆผมจะขับคลิกเนาะ ผมก็เลยรู้สึกอย่างนั้น แต่พอได้มาใช้ผมรู้สึกเออมันปลอดภัยมันเป็นอะไรที่แบบ เออมันควรจะมีเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นมาตรฐานโลกไปแล้วอะสำหรับประเทศอื่นอะที่แบบควรจะเป็นอะ ก็ใครที่เคยแบบมีประสบการณ์ใช้ เอ บี ใครที่เคยมีประสบการณ์นะครับ เบรกจนได้ใช้ เอ บี เอส เลยอะ เออก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ จริงๆ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวมาก ก็มาพูดทางความรู้สึกเฉยๆว่าเป็นอะไรยังไงนะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ ใครอยากจะแชร์อะไรก็ลองแชร์กันมาได้นะครับ ว่า แบบไหนดีกว่ากัน แบบไหนไม่ดี แบบไหนชอบไม่ชอบ แล้วถ้าคลิปนี้ข้อมูลผมตกหล่นยังไงก็ต้องขออภัยทางหน้าที่นี้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าไปกันก่อน สวัสดีครับ